สวัสดีค่ะทรายค่ะโอ้โหก้มหัวสวัสดีแล้วตกใจกับโคนผมตัวเองเฮ้ยมันดำยาวขนาดนี้แล้วเหรอคือไม่ไหวแล้วนะคะเดี๋ยวคลิปนี้จะมาทำสีผมด้วยตนเองให้ชมกันกับสิ่งนี้ ผลิตภัณฑ์เปลี่ยนสีผมสูตรใหม่ล่าสุดจาก LIESE นั่นเองเดี๋ยวจะทำสีนี้เลยนะคะสีของนางแบบแต่เดี๋ยวก่อนที่จะไปชมการทำสีกันนะคะจะมาขอเมาส์มอยไขข้อข้องใจเกี่ยวกับหลายๆคำถามเรื่องการทำสีที่สาวๆชอบถามเข้ามากันก่อนนะคะโดยขอบอกว่าคลิปนี้อยากให้ตั้งใจฟังกันเพราะว่า LIESE นะคะเขาจะตั้งคำถามจากสิ่งที่ทรายเมาส์มอยออกไปแล้วก็ทำการแจกของรางวัลที่เพจของ LIESE Thailand นั่นเองดังนั้นอยากได้ของรางวัลนะคะก็ต้องตั้งใจฟังพร้อมแล้วไปชมกันเลย คำถามแรกเกี่ยวกับการสระผมนะคะสำหรับผมเนี่ยถ้าเราไม่ได้ทำการแบบจัดแต่ง styling ใส่แว็กใส่ hairspray มากมายนะคะก็ไม่ได้จำเป็นต้องสระนะคะเพราะว่าการที่หนังศีรษะของเราเนี่ยมีน้ำมันผมตามธรรมชาติเคลือบอยู่มันจะทำให้หนังศีรษะเราไม่ค่อย sensitive เวลาที่ทำสีนั่นเองนะคะแต่ถ้าใครแบบเซ็ตจัดเต็มนะคะแนะนำว่าสระก่อนนะคะเอาพวก hair styling ออกไปให้หมดก่อนแต่สิ่งสำคัญก็คือต้องเป่าให้แห้งก่อนถึงจะทำสีได้ค่ะ คำถามนี้คนถามเข้ามาเยอะมากนะคะสำหรับ LIESE เนี่ยเขามีตอบให้ข้างกล่องเลยนะว่าสีผมนะคะที่เคยผ่านการย้อมดำหรือทำสีดำแบบชั่วคราวผลิตภัณฑ์นี้ไม่สามารถเปลี่ยนสีผมให้สว่างขึ้นได้นะคะคือผมที่เคยย้อมดำมันจะเป็นอะไรที่แบบเรียกได้ว่าความพลาดนิดนึงมันจะทำสีไม่ค่อยติดแล้วนะคะดังนั้นก็คือทำได้แต่ว่ามันก็จะไม่ได้สว่างได้ขนาดนี้นะคะโดยข้างกล่องเนี่ยเขาจะมีชาร์ตให้ดูเลยว่าผม before เป็นแบบไหนทำแล้วสว่างได้ขึ้นระดับไหนนะคะแต่ถ้าเป็นผมทำดำธรรมชาติแล้วก็เส้นหนาใหญ่เนี่ยเวลาทำให้ทิ้งไว้นานเพิ่มอีก10นาทีก็จะทำให้สีติดได้ชัดขึ้นแต่ก็ไม่ได้ทำให้สว่างขึ้นได้จนเท่ากับหน้ากล่องนะคะ สาวๆที่โคนผมยาวแล้วแบบทรายหรือว่าเคยฟอกปลายผมแบบทรายอย่างนี้นะคะเวลาทำสีจะพบว่าเอ้ยทำไงดีให้สีมันสม่ำเสมอนะคะก็ค่อนข้างเครียดกันไปก็คือวิธีการจริงๆก็ให้ลงที่โคนก็คือที่ผมใหม่ก่อนนั่นเองนะคะแล้วก็ค่อยลงต่อที่ปลายแล้วอาจจะทิ้งไว้นานขึ้นสัก 30-40 นาทีนะคะจะช่วยให้สีติดสม่ำเสมอยิ่งขึ้นแต่ว่าลักษณะการเฟดของผมเนี่ยถ้าเคยเป็นผมฟอกแบบทรายนะจุดที่เคยฟอกมันจะเฟดไวกว่าเพราะว่าแกนผมมันเหลือน้อยอะค่ะมันไม่ค่อยมีที่ให้สียึดเกาะดังนั้นก็เป็นเรื่องธรรมดาถ้าเราเคยฟอกมาบริเวณนี้ก็จะเฟดอ่อนไปก่อนนั่นเองค่ะ อารมณ์ทำสีแล้วไม่ถูกใจอยากทำใหม่ใครๆก็เป็นนะคะแต่ว่าขอให้เว้นไว้สัก 1-2 เดือนก่อนนะคะถ้าเราทำติดกันเลยเนี่ยหนังศีรษะกับผมไม่ได้พักนะคะมันอาจจะเกิดอาการระคายเคืองแล้วก็ทำให้ผมเนี่ยแห้งเสียหนักกว่าเดิมได้นะคะดังนั้นอดใจรออีกนิดแล้วค่อยทำสีใหม่ดีกว่าค่ะ ทำสีแล้วก็อยากให้สีผมติดทนนานใช่ไหมล่ะคะ สิ่งสำคัญอย่างแรกก็คือต้องเลือกผลิตภัณฑ์เปลี่ยนสีผมที่มีคุณภาพนะคะ ก็จะช่วยให้สีติดทนนานขึ้น อย่างที่ 2 ก็คือการดูแลผมหลังทำสีนั่นเองนะคะ การเลือกใช้ hair care ที่ทำออกมาเพื่อสำหรับผมทำสีโดยเฉพาะก็ค่อนข้างจำเป็นมากนะคะ โดยเฉพาะแชมพูแชมพูแนะนำให้ใช้เป็นแบบ sulfate free หรือว่าไม่มีซัลเฟตนะคะ แชมพูทั่วไปที่มีซัลเฟตเนี่ยมันจะไปดึงสีผมของเราให้หลุดออกไปนะคะ โดยเฉพาะใครที่สระผมทุกวันเนี่ยจะสังเกตได้เลยว่าทำสีแล้วสีผมทำไมหลุดไวมากนั่นเอง หายคาใจกับหลาย ๆ คำถามไปแล้วก็ได้เวลามาเริ่มทำสีผมกันนะคะ โดยทรายจะใช้เป็น LIESE นะคะ ซึ่งเขาได้ทำการปรับปรุงสูตรใหม่แล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้มีให้เลือกถึงแบบ 15 เฉดสีเยอะมากจริง ๆ แต่ว่าหยิบมาให้ชมกัน 3 เฉดสี ซึ่งเป็น 3 เฉดที่เรียกว่าไฮไลท์ของปีนี้ ไม่อยากเอาก็ต้อง 3 เฉดสีนี้ โดยหนึ่งในนั้นเป็นสีที่ทรายเลือกจะทำในคลิปนี้นั่นก็คือสี Rose Tea Brown หรือว่าน้ำตาลสว่างอมแดงนั่นเองนะคะ กลับมาเป็นสาวผมโทนแดงอีกครั้งจะช่วยขับผิวเราให้ดูชมพูยิ่งขึ้น ต่อมาก็คือสีโทนแดงเหมือนกัน Cassis Berry หรือว่าน้ำตาลแดงเบอร์รี่นะคะ แล้วก็สุดท้ายก็คือสี Milky Beige น้ำตาลอ่อนประกายทอง สีนี้แนะนำเลยสำหรับสาวผิวสองสีที่อยากทำผมโทนอ่อนนะ ประกายทองจะช่วยขับผิวเราให้ดูแบบมีออร่ายิ่งขึ้นนะคะ โดยสี Milky Beige แล้วก็สี Rose Tea Brown ที่ทรายจะทำนะคะสองสีนี้เป็นสีที่เพิ่งออกใหม่ล่าสุดด้วย แต่ก็ถ้าความอินแล้ว 3 สีนี้ก็ยังคงอินสำหรับปีนี้อยู่ค่ะ LIESE Creamy Bubble Color 4x Better นะคะ อันนี้เป็นชื่อเต็มของสูตรใหม่ของเขา ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์โฟมเปลี่ยนสีผมอันดับหนึ่งของประเทศญี่ปุ่นนะคะสำหรับสูตรนี้ที่บอกว่าเป็น 4x Better นะคะ สิ่งที่ดีขึ้น 4 เท่าของเขาก็คือลักษณะเนื้อโฟมของเขาเมื่อนวดไปบนเส้นผมระหว่างทำสีเนี่ย มันจะเปลี่ยนเป็นโฟมครีมที่มีลักษณะหนานุ่มยิ่งขึ้น จึงทำให้ยึดเกาะกับเส้นผมเราดีได้ขึ้น 4 เท่าเลยนะคะทำให้เวลาที่ทำสีเนี่ยไม่ต้องมานั่งระวังว่าเนื้อโฟมมันจะแบบย้อยไหลเลอะเทอะเปรอะเสื้อผ้าไหมนะคะ ก็คือทำให้เราทำสีได้ง่ายขึ้นสีจึงสม่ำเสมอขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็กลิ่นของเขาเป็นกลิ่นแบบอ่อนๆ ระหว่างทำจึงไม่รู้สึกว่าฉุนหรือว่าแสบจมูก แล้วเขาก็มีการใส่สารบำรุงผมเข้ามาด้วยอย่าง Royal Jelly ที่ให้ความชุ่มชื่น แล้วก็ Hydrolyzed Silk ที่ช่วยเคลือบปกป้องเส้นผมค่ะ LIESE 1กล่องนะคะสำหรับผมยาวปานกลางก็คือประบ่าแบบนี้นะคะ ใช้ 1 กล่อง แต่ถ้าผมแบบทรายนะคะ ก็คือยาวเกือบถึงหน้าอกก็จะใช้ 2 กล่องค่ะ โดยปริมาณที่ใช้นี่ก็ต้องดูตามความหนาผมด้วยนะคะ ถ้าผมประบ่าแต่ว่าผมหนาก็อาจจะต้องใช้ 2 กล่องค่ะ โดยอุปกรณ์ที่ให้มาในกล่องต้องมีครบถ้วนตามนี้ค่ะ อย่างแรกนะคะก็คือน้ำยาที่ใช้ทำสีผมต้องมีขวดเล็กเบอร์ 1 แล้วก็ขวดใหญ่เบอร์ 2 ค่ะ อย่างที่ 2 ก็คือฝาทำโฟม อย่างที่ 3 คือถุงมือ 4 คือทรีทเมนต์ผม LIESE แบบล้างออกนะคะ และ 5 ขาดไม่ได้ก็คือคู่มือ โดยคู่มือของ LIESE จะเป็นภาษาไทยค่ะ เริ่มขั้นตอนการทำนะคะ เทขวดหมายเลข 1 ใส่ในขวดหมายเลข 2 ค่ะ ปิดฝาเดิมของขวดหมายเลข 2 ลงไปให้สนิท ผสมน้ำยาให้เข้ากันขั้นตอนนี้สำคัญมากนะคะ ห้ามเขย่าเด็ดขาดให้ทำการคว่ำขวดขึ้นลงช้าๆประมาณ 5 ครั้ง ถ้าเราทำการเขย่านะคะ เวลาที่บีบโฟมออกมาเนี่ยมันจะไม่ขึ้นเป็นฟองครีมนะคะ จากนั้นก็ทำการเปลี่ยนฝานะคะ ให้เปลี่ยนเป็นฝาสำหรับทำโฟม ก่อนเริ่มการทำสีนะคะ ก็ต้องคลุมผ้าให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ใช้พวกโลชั่นหรือว่าครีมทาบำรุงนะคะ ป้ายตามขอบของกรอบหน้าเราเพื่อป้องกันสีผมเลอะบริเวณผิวค่ะ ตอนป้ายระวังนะคะ อย่าให้โดนกินเข้าไปบริเวณลูกผมนะคะ ไม่งั้นบริเวณลูกผมก็จะทำสีไม่ค่อยติดค่ะ ก่อนเริ่มทำห้ามลืมใส่ถุงมือโดยเด็ดขาดนะคะ วิธีการบีบฟองโฟมนะคะ ต้องถือขวดตั้งตรงแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำการบีบเข้าที่กลางขวด โดยบีบลงมาที่ฝ่ามือค่ะ เริ่มลงสีนะคะ เราจะทำการลงที่โคนผมก่อนนะคะ โดยใส่จะแตะโฟมลงไปที่ผมได้เลย แล้วหลังจากนั้นก็ทำการนวดนะคะ เมื่อทำการนวดนะคะ ตัวโฟมของเขาจะเปลี่ยนเป็นครีมโฟมที่มีความหนานุ่มขึ้นค่ะ จะสังเกตว่าไม่มีอะไรไหลเยิ้มเลอะเทอะลงมาเลย เมื่อลงส่วนบนทั่วแล้วนะคะ เราจะแบ่งผมออกเป็นซ้ายขวานะคะ แล้วก็ทำลงบริเวณด้านหลังค่ะ การแยกออกซ้ายขวาแบบนี้จะทำให้เราลงสีได้ทั่วยิ่งขึ้นนะคะ เมื่อลงที่โคนทั่วเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะทำการลงปลายผมกัน เทียบให้ดูนะคะ ฝั่งนี้เป็นโฟมที่ได้จากการบีบจากขวด แล้วก็ฝั่งด้านซ้ายนะคะ เป็นโฟมที่ได้จากการนวดบนศีรษะของทรายนะคะ จะเห็นว่าความละเอียดของโฟมเนี่ย ฝั่งซ้ายจะดูแน่นกว่ามากนะคะ และนี่มีความหนึบแบบนี้นะคะ อันนี้คือโฟมที่ได้จากขวดจะดูเหลวกว่าค่ะ เมื่อลงครบทั่วดีแล้วนะคะ ก็ใช้สำลีนะคะ ชุบน้ำเช็ดส่วนที่เลอะส่วนที่เกินออกมาออกนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ 30 นาทีค่ะ ทิ้งไว้ครบ 30 นาทีแล้วนะคะ เราก็จะไปทำการล้างออกกันค่ะ โดยการล้างของเขานะคะ ให้เอามือสางผมเบาๆ แล้วก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาด หลังจากนั้นความพิเศษของการใช้LIESEคือต้องตามด้วยแชมพูนะคะ โดยสระตามด้วยแชมพูประมาณ 2 รอบจนกว่าน้ำจะสะอาด หลังจากนั้นก็ทำการลง LIESE Rinse Off Treatment ตัวนี้นะคะ ก็จะช่วยบำรุงเส้นผมของเราไม่ให้แห้งเสียค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะกับการเปลี่ยนสีผมด้วยตัวเองกับ LIESE Creamy Bubble Color สี Rose Tea Brown นะคะ สีที่ได้ก็อย่างที่เห็นนี้เลยจ้า ชื่อสีนี้ก็คือน้ำตาลสว่างอมแดงนะคะ ก็จะเห็นว่าได้โทนน้ำตาลที่มีประกายแดง แต่ว่าบนหน้ากล่องเนี่ยอันนี้มันโดนแสงไฟมันเลยดูเป็นแบบกล่องม่วงๆนิดนึง แต่ว่าสีจริงบนกล่องของเขาก็จะเป็นน้ำตาลที่ออกไปทางแดงอมชมพูนิดๆนะคะ จะมีความเหลือบม่วงอยู่หน่อยๆ แต่ว่านี่สีที่ทรายได้นะคะ ของทรายจะไม่ออกม่วงมากจะออกไปทางแบบแดงชมพูมากกว่านะคะ แต่ว่าเวลาเห็นกับไฟจะเห็นว่ามันมีความเหลือบที่ออกทองนิดๆเพราะว่าผม before ก่อนทำของทรายอะค่ะเป็นผมที่ค่อนข้างทองมากเลยทีเดียวล่ะ ก็คือเขากลบได้ขนาดนี้แค่เหลือประกายทองอ่อนๆ ก็ถือว่าเป็นสีที่ค่อนข้างให้สีที่ชัดตามหน้ากล่องอยู่นะคะ ส่วนระดับความสว่างผมก่อนทำทรายสว่างอยู่แล้ว ดังนั้นหลังทำของทรายก็ถือว่าเข้มลงมานิดนึง แต่ว่าก็สว่างเท่ากับที่หน้ากล่องเขาแสดงไว้ค่ะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพผม อยากจะสะบัดโชว์ ผมอันนี้ทรายก็เป่าแห้งอย่างที่เห็นนะคะ แล้วก็ใช้ที่หนีบอะค่ะรีดบริเวณปลายให้มันมีความงุ้มเข้าเล็กน้อยแต่ผมบริเวณนี้คือผมที่มันตรงธรรมชาติอยู่แล้วนะคะ ก็จะสังเกตว่าสุขภาพผมยังสวยงามดีอยู่นะคะ ก็คือหลังทำเนี่ยให้ใส่ทรีทเมนต์ของเขาทรีทเมนต์ตัวนี้ก็จะช่วยให้ผมเราเนี่ยนุ่มลื่นขึ้นนั่นเองค่ะ สำหรับคุณสมบัติ 4x Better ที่เขาบอกว่าโฟมครีมหนานุ่มขึ้นถึง 4 เท่าสำหรับทรายนะคะ คือตอนบีบออกมาจากขวดเนี่ยมันก็ยังมีลักษณะฟองอากาศผสมอยู่ ตอนนั้นของทรายก็อาจจะมีหยดบ้างเล็กน้อยด้วยความที่แบบเราก็ไม่ใช่ช่างผมมืออาชีพใช่ไหมล่ะ แต่เมื่อโปะลงไปบนผมนะคะ แล้วก็ทำการนวดสักพักหนึ่งเนี่ยลักษณะโฟมมันจะกลายเป็นโฟมครีมที่หนาขึ้นได้จริงนะคะ แล้วก็เกาะบนเส้นผมได้ดียิ่งขึ้น ดังนั้นเมื่อเราทำเสร็จทั่วศีรษะแล้วเนี่ยเราสามารถเอาผมพันแล้วก็แปะไว้บนหัวเราได้เลย โดยที่ผมไม่ไหลลงมาดังนั้น ที่เขาบอกว่าโฟมครีมหนานุ่มขึ้นนะก็จึง confirm ให้ว่าจริงนะคะ แล้วก็เรื่องของกลิ่น เขาบอกว่ารุ่นนี้กลิ่นอ่อนนะคะ คือกลิ่นอ่อนจริงๆ ไม่ได้ทำให้ฉุน แต่ว่าถามว่ามันไม่มีกลิ่นเลยไหม มันก็ต้องมีบ้างนิดนึง แต่ว่าทำไปเรื่อยๆ แล้วก็ชินกลิ่นนะคะ แต่ว่ากลิ่นไม่ได้ทำให้รู้สึกว่าแสบจมูกค่ะ ก็คุณสมบัติโดยรวมที่เขาบอกว่าเพิ่มมาดีขึ้นจากสูตรเดิมใส่ก็ confirm ให้นะคะว่าผ่าน ก่อนจบกันไปแน่นอนทุกคนต้องถามเรื่องราคาใช่ไหมล่ะคะสำหรับ LIESE Creamy Bubble Color นะคะ อยู่ที่กล่องละ 350 บาทเท่านั้นสามารถหาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปเลยนะคะ มีท็อปวูดวัตสันโลตัสมีหมดเลย แล้วก็ขอบอกกระซิบนิดนึงว่าเขามีโปรลดเรื่อยๆ และก่อนจบกันไปอย่างที่เกริ่นบอกไปแล้วตั้งแต่ต้นคลิปว่าให้ตั้งใจชมกัน เพราะว่า LIESE เขาจะมีกิจกรรมมาถามเพื่อแจกของกัน โดยคำถามเขาก็จะอยู่ในสิ่งที่ทรายเมาๆไปนั่นแหละค่ะ อย่าลืมเข้าไปร่วมกิจกรรมกันได้ที่ Fanpage ของ LIESE Thailand นะคะจะขึ้นลิงก์ไว้ตามด้านล่างนี้ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กันนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมมากๆค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย